สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู วันนี้นะคะโหรรีวิว 59 นะคะ มาดูดวงประจำเดือนสิงหาคม 2567 ค่ะ มาดูดาวย้ายคร่าวๆกันก่อนนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะแอดเบอร์นะคะที่อยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ แอดเป็นเบอร์ ID Line นะคะ เดี๋ยวถ้าเห็นแล้วก็จะทักกลับไปค่ะ มาดูดาวย้ายคร่าวๆค่ะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีสิงห์นะคะ วันที่ 2 สิงหาคมต้นเดือนเลยนะคะ ดาวเกตนะคะย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะ วันที่ 13 นะคะ สิงหาคมค่ะ อาทิตย์นะคะ ย้ายเข้าสู่สิงห์นะคะ ราศีสิงห์ 17 สิงหาคมค่ะ ดาวอังคารนะคะ ย้ายเข้าสู่เมถุนนะคะ วันที่ 26 นะคะ สิงหาคมค่ะ ก็คือปลายเดือนเลยนะคะ ซึ่งมันไม่กี่วันมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากนะคะ ดาวศุกร์นะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ วันที่ 27 สิงหาคมค่ะ อังคารก็ยังเสิร์ชอยู่ถึงวันที่ 5 สิงหานะคะ แล้วก็ คนอังคารเสิร์ชเนี่ย จะทำอะไรรวดเร็วนะคะ แต่ต้องดูด้วยว่าเจ้าเรือนอะไรนะคะ พุธพักค่ะ ทุกอย่างก็จะหยุดการเจรจาก็จะหยุดนะคะ ถึงวันที่ 11 สิงหาคมค่ะ แต่แล้วก็มามุนอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะต้นหลัง 18 สิงหาคมไปแล้วนะคะ ถึงการเจรจาหรืออะไรก็จะดีขึ้นนะคะ เสาร์พักค่ะ เสาร์พัก 1 ถึงวันที่ 3 1 กรกฎาคมถึง 3 พฤศจิกายนนะคะ ต้องดูว่าเสาร์เป็นเจ้าเรือนอะไรด้วยนะคะ เพราะว่าพักเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ ทุกอย่างมันก็จะหยุดนิ่งล่าช้านะคะ คนราศีธนูนะคะ เจ้าเรือนตกอรินะคะ แล้วก็ตกอริเป็นระยะเวลา 1 ปีเลยนะคะ ซึ่งอาจจะมีปัญหามาให้เจ้าชะตาได้เข้ามาแก้ไขนะคะ แล้วก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามีการทะเลาะวิวาทกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องในครอบครัวนะคะ ที่จะมีปัญหาเข้ามานะคะ แต่ว่าแต่ละเดือนเนี่ยพฤหัสเขาก็จะนวางเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาทุกเดือนนะคะ ในเดือนนี้นะคะก็คือดาวพฤหัสตกมรณะให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยด้วยนะคะ เจ็บป่วยของคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็อาจจะห่างไกลครอบครัวนะคะ และอาการเจ็บป่วยของตัวเองนะคะอาจจะมีความเครียดด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ แต่ในเดือนนี้นะคะ ในภาพบริของเขาเนี่ยมันจะมีมฤตยูและดาวอังคารอยู่ด้วยนะคะ ให้ระวังเรื่องโรคภัยต่างๆ 7 ปีเลยที่บอกนะคะว่ามันจะมีโรคภัยลับๆ ซึ่งมฤตยูมันก็จะเดินในระหว่างก็จะเดิน1องศา 7 เดือนนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องมาดูว่า ในช่วง7เดือนนี้จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ มฤตยูอยู่ในนวางนะคะ อยู่ในเรือนพันธุเช่นกันนะคะ ก็ต้องระมัดระวังคนป่วยในบ้านนะคะ แล้วก็ อาจจะมีอาการเจ็บป่วยที่บอกนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการ แต่ในเรือนอริมีอังคารอยู่ด้วยเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ และเจ้าเรือนวินาศ แล้วให้ระมัดระวังนะคะ ที่จะบอกนะคะว่า โรคภัยไข้เจ็บที่บอกคนในครอบครัวมีปัญหานะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินในเดือนนี้มีดาวเกตนะคะ อยู่ในเรือนการเงินนะคะ ซึ่งดาวเกตเนี่ย อาจจะทำให้การเงินพลิกผันนะคะก็จะมีเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีออกไปนะคะ เข้ามามากก็ออกไปมากนะคะ ก็คือจะประมาณ2เดือนได้แล้วที่การเงินพลิกผันนะคะ แต่เดี๋ยวพอประมาณมันกลางเดือนนะคะ เกตจะย้ายมาทับลัคนานะคะ เซนจะแรงนะคะ จะมีอะไรดีขึ้นนะคะ แล้วก็ การเงินก็ เป็นเจ้าเรือนเป็นการเงินเป็นเจ้าเรือน เจ้าเรือนคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์อยู่ที่เดิมมา2ปีครึ่งแล้วนะคะ ก็จะต้องมีเรื่องการช่วยเหลือ ญาติพี่น้องนะคะญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงเรื่องการเงินนะคะ ที่บอกนะคะหนักใจญาติพี่น้องเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องการเงิน2ปีครึ่งเลยนะคะ หยิบยืมนะคะเพราะเป็นเดือนการเงินนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์ในเดือนนี้นะคะ ก็อยู่ในเดือนพันธุนะคะ แล้วก็ ในระหว่างก็คุมกับดาว พุธอยู่ด้วยนะคะ อยู่ในเรือนพันธุก็หนักใจเรื่องครอบครัวนะคะ อาจจะมีเรื่องบ้านเรื่องรถหรือเรื่องคนในครอบครัวหรือพ่อแม่นะคะ ที่มีเรื่องหนักใจอยู่นะคะ ที่จะต้องมีการจับจ่ายใช้ไป ก็ต้องดูด้วยว่าดาวเสาร์เป็นกาลกินีไหมนะคะ ก็จะมีปัญหาตรงนั้นนะคะ แล้วก็ มันเรื่องการเงินนะคะ ก็การเงินกับที่บ้านก็มีปัญหานะคะ ก็คือบ้านรถที่ดินอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีจากการจับจ่ายที่บอกนะคะ มาดูเรื่องคู่ครองคู่ครองเป็นดาวพุธนะคะ อยู่ในเรือนมรณะนะคะ ก็อาจจะมีการ แต่พุธพักในมรณะให้ระวังการเจ็บป่วยของคู่ครองด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังให้ความช่วยเหลือเจ้าชะตาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอาจจะอยู่เบื้องหลังนะคะ แล้วก็ หรือว่าอาจจะ การงานก็อาจจะมีเงียบๆนะคะ แล้วก็การงาน ช่วงนี้การเจรจาต่างๆเนี่ยมันก็ ต้องทำงานที่ไกลต่างจังหวัดเนาะถึงจะให้ผลดีการเจรจาถึงจะให้ผลแต่พุธมันพักด้วยนะคะซึ่งการเจรจาหรือการงานต่างๆเนี่ยอาจจะ ต้องรอหลังวันที่ 18 สิงหาไปให้เดินพุธเดินหน้าก่อนนะคะ ถึงจะ มีข้อตกลงหรือว่าการเจรจาต่างๆตกลงกันได้ดีนะคะ ของคนที่ควรวันไม่ใช่สิ วันที่ควรระมัดระวังของคนลัคนาราศีธนูนะคะก็จะเป็น วันที่ 26 27 นะคะ วันที่ 3 4 30 31 ค่ะ แล้วก็วันที่ 12 13 14 นะคะ ของคนธนูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะก็สามารถกดปุ่ม Superthanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปได้ค่ะ หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ